เจ้าคณะอำเภอสั่งนิมนต์พระอาจารย์ชินพ้นสำนักสงฆ์ในเจ็ดวัน หลังปลุกเสก “หมูเด้ง” ลูกศิษย์เศร้าพระอาจารย์เป็นพระสายปฏิบัติ จากกรณีการปลุกเสกเครื่องราง ฮิปโปแคระกวักทรัพย์หรือ “หมูเด้ง” ของพระสมุห์ธนาวุฒิ ฐานวุฒโธ หรือพระอาจารย์ชิน ซึ่งตกเป็นข่าวในสื่อโซเชียล ทำให้เจ้าคณะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี มีคำสั่งหมายเลขจอจานออ่าง สองสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นิมนต์พระอาจารย์ชิน พ้นจากเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอบางละมุงภายในเจ็ดวัน ล่าสุดวันนี้นะคะ พระอาจารย์ชินได้เปิดใจถึงกรณีดังกล่าวว่า ได้รับคำสั่งจากเจ้าคณะอำเภอแล้ว และน้อมรับคำสั่งโดยไม่ขัดขืน โดยกล่าวขอโทษพุทธศาสนิกชนและสังคม พร้อมยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่เหมาะสม และขอโทษที่ทำให้ผู้คนกระทบกระเทือนศรัทธา ทั้งนี้พระอาจารย์ชินยังขอขมาเจ้าคณะปกครอง และพระเถระทุกท่าน รวมถึงกล่าวว่าคำสอนจากพระอาจารย์พยอม และหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พร้อมฝากพุทธศาสนิกชนว่าเครื่องรางใดๆจะไร้ความหมาย หากบุคคลนั้นทำบาปไว้เยอะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการถือศีลและการปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา ทางด้านของนายทรงยศสอนชา ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ชินเปิดเผยว่า รู้สึกเสียใจเมื่อได้ทราบข่าวคำสั่งนิมนต์พระอาจารย์ออกจากสำนักสงฆ์ เพราะตั้งแต่ที่พระอาจารย์มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ทำสมาธิเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีเสียงสวดมนต์ที่ไพเราะ และลายมือการเขียนภาษาขอมที่งดงาม ส่วนเครื่องราง “หมูเด้ง” ลูกศิษย์ยืนยันว่าไม่ได้ปลุกเสกภายในวัด แต่มีลูกศิษย์จัดสร้างขึ้น และนิมนต์พระอาจารย์มาเสกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเท่านั้น
ก็ได้รับคำสั่งนะครับจาก ในหนังสือนี้ก็คือ เจ้าคณะอำเภอบางละมุงนะสรุปใจความว่า นะให้พ้นจากเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยกำหนดเวลาภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่มีคำสั่งนี้ ก็ถือว่า นะพระ เจ้าคณะปกครองนะครับพระมหาเถรานุเถระท่านได้ทำหน้าที่ของท่าน นะส่วนตัวของอาตมาภาพเองก็ยอมรับถึงความผิดอันนั้นนะครับแล้วก็ยอมรับ นะโทษที่ท่านได้ตัดสินอย่างดุษณียภาพไม่มีข้อโต้แย้งไม่ขัดขืนคำสั่งใดๆทั้งนั้นครับ
ครับผม ดู ดูดูแล้วมันรุนแรงไหมครับหรือว่ายังไงจริงๆแล้ว
ก็ ส่วนตัวถ้าพูดเข้าข้างตัวเองก็คือไม่ได้ผิดอะไร ถึง ในความในคำว่าไม่ได้ผิดอะไรหมายความว่ารุนแรงถึงขั้นไปฆ่าคนตายเป็นอาบัติปาราชิก หรือว่าไปปีนเสาไฟฟ้าหรือไปทำอย่างอื่นที่ อะไรประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของเกี่ยวกับเรื่อง ศรัทธา ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายมีเนี่ย อาจจะกระทบในส่วนนั้นรุนแรงอยู่ก็ยอมรับผิดตรงนั้นทุกประการเหมือนกันแล้วก็ ขอโทษ นะสังคม นะขอโทษโยมที่เป็นพุทธบริษัทที่ นะ กระทบกระเทือนศรัทธาตรงนี้ว่ามันไม่เหมาะสมมัน จะพูดยังไงดีก็คือมันไม่เหมาะสมนั่นแหละก็ขอโทษในส่วนนี้แล้วก็ขอนะกราบ ขอขมา นะพระเถรานุเถระตั้งแต่ท่านเจ้าคณะปกครองนะรวมถึงนะเจ้าสำนักสงฆ์ด้วย นะทุกท่านทุกรูปนะที่เกล้ากับผมได้ นะ ไร้สตินะ เลินเล่อ นะไปทำการอันไม่สมควรนี้แล้วก็ได้มีบัญชามาเรียบร้อยแล้ว ก็ก็ยอมรับผิดตรงนั้นทุกประการครับ
แล้วอย่างนี้เราจะไป อยู่ที่ไหนต่อหรือว่ายังไงครับตอนนี้
ก็ ยังไม่ทราบเลยโยมก็ค่อยค่อยๆดูไปเพราะว่า <laughs> มันมันก็ลำบากอยู่เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็หลายปีแล้วก็ช่วยเจ้าอาวาสท่านมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
อืม
ก็ก็ลองหาที่ขยับขยาย
อืม ที่ผ่านมาก็เราก็พัฒนาวัดมาตลอดใช่ไหมครับ
ก็ช่วยเป็นแรงหลักๆอะครับอาจจะ ไม่ได้มากมายนักตามภาษาของพระลูกวัดเนาะโยมเนาะ
ครับ อืม
ช่วยได้เท่าที่ช่วยตามสติกำลังความสามารถนะครับ
อยากจะมีอะไรฝาก ถึงไหมครับ
อยากจะมีอะไรฝาก ก็ส่วนหนึ่งก็ได้ขอโทษขออภัยญาติโยมชาวพุทธบริษัททุกท่านทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กราบขอบพระคุณกราบขอขมา นะพระเถรานุเถระเจ้าคณะปกครองทุกรูปทุกท่าน นะที่ได้เมตตา นะให้โอวาทมาแล้วก็ อย่างนะพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระพยอมนะท่านก็ได้ให้โอวาทก็จริงอย่างที่พระเดชพระคุณ นะหลวงพ่อท่านได้ว่าเอาไว้เหมือนกัน นะรวมถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่านก็ได้ให้โอวาทมาเหมือนกันนะครับก็กราบขอบพระคุณพระเถระ ทุกท่านทุกรูปส่วนสิ่ง ที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือ เรื่องเครื่องรางนะครับเครื่องรางเครื่องรางหลากหลายชนิด นะไม่ได้เจาะจงเฉพาะ “หมูเด้ง” เนาะก็ ให้ใช้สติ ให้ใช้ปัญญาพิจารณาดูนะครับส่วนหนึ่งพิจารณาดูตัวเองด้วยว่าวิบากกรรมเยอะมากมายขนาดไหน ต่อให้เครื่องรางของหลวงพ่อหรือหลวงปู่ที่ดีๆถ้าตัวเองทำบาปไว้เยอะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปลบมันก็ไม่สามารถที่จะไปล้างณส่วนนั้นได้นะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธนั่นก็คือทานศีลภาวนานะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยซึ่งอาตมาภาพยอมรับในความผิดพลาดตรงนี้ว่า เป็นสาเหตุ นะทำให้ญาติโยมทั้งหลายมึนเมาโดยขัดต่อพระธรรมวินัยก็ยอมรับตรงนี้นะครับก็ขอโทษเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้น คิดดีทำดีพูดดีนะก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
วัดเย็นก็คือขึ้นว่าพุทธวาระหังทวา
ก็ต้องขอ เรียนเบื้องต้นก่อนว่าผมเป็นคนมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมที่วัด
นะครับ ทวาร ญาติโยมคงคงคงทางวัดเย็นคงรู้ว่าพุทธวาระหังทวาใช่ไหมครับ
เพราะว่าได้เคยมาแล้ว แล้วก็ได้เห็นความเป็นมาเป็นไปของวัดบ้างนะครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมีกายเยนะวาจายะ
ตอนแรก ก็คือ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้แขวนพระไม่ได้แขวนเครื่องรางของขลังอะไร
ปรากฏว่าวันนี้นะครับ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ
ก็เป็นสายธรรมะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ปกติ
ไม่ขึ้นพุทธวาระหังทวา
นะครับ ก็มาที่วัดเนี่ย ก็ได้มาปฏิบัติ
กายเยนะวาจายะอะไรไม่ได้
ถือศีล แล้วก็มาทำ
ถ้าคนติดทำวัดเย็นว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ไม่ทำวัดเย็น
ศาสนกิจภายในวัดตามที่ พระท่านได้อบรมได้พยายามสั่งสอนครูบาอาจารย์เรานะครับ
จริงๆการทำวัดเย็นก็คือการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า การระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย
ทีนี้เนี่ย เรียนเบื้องต้นก่อนว่า
และการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า
ได้ยินเรื่องของการจัดสร้าง “หมูเด้งแล้วก็ยัน
อาจจะไม่ต้องคุกเข่าสวดมนต์ก็ได้
“หมูเด้ง
เดินอยู่ตรงไหนนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าโลกประเสริฐก็สวดได้ตลอด
ตัวเราเองคือคนที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆเกิดกระแสสังคมขึ้นมา
ทั้งวันเลยนะครับอาจารย์
ก็
ยกตัวอย่าง
ตอนแรกก็ไม่ได้ถึงกับ
อย่างพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะมีอาตมาพระที่วัดตรงนี้
สนใจอะไรมากมาย เพราะว่า จริงๆแล้วไม่ได้เป็นส่วนที่จะสร้างภายในวัด
จะมีการหล่อพระ หล่อพระพุทธสี
อย่างที่ข่าวบางส่วนได้ออกไปนั่นแหละว่าเป็นส่วนของคนด้านนอกซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระอาจารย์เนี่ย
ส่วนพรุ่งนี้เวลานี้ มีการสวดอิติปิโสเสร็จมีการหล่อพระเททอง
ได้จัดสร้างขึ้นมา แล้วทีนี้ทางพระอาจารย์เองก็ได้รับ
ไม่ต้องพุทธวาระหังทวาแต่ การหล่อพระคือสวดต่อกับพระพุทธเจ้านะ
กิจนิมนต์ เพื่อไปเป็นขวัญและกำลังใจ
คือสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า
ในการปลุกเสกพูดง่ายๆ
มันก็ได้ชื่อว่าอยู่กับพระพุทธเจ้าสรรเสริญคุณพระเจ้า
นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวที่ผมได้ทราบ
อยู่แล้วพูดเรื่องธรรมะที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่า ท่านพระอาจารย์เนี่ย มาอยู่ที่วัด
และสรรเสริญคุณครูบาอาจารย์พระสงฆ์ก็ได้
ท่านก็มี กิจวัตร เรื่องที่ท่านปฏิบัติ
เหมือนกันเลยนะครับสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
การสวดมนต์อยากให้มาฟัง
ตอนที่คุยกันก็บูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ท่านสวดมนต์เพราะมาก
แต่ว่ารูปแบบหรือพิธีการปฏิบัติมันต่างกันเท่านั้นเอง
ทุกๆวันแล้วก็ โดยเฉพาะวันไหนที่พระอาจารย์ชินมานั่งสวดมนต์เนี่ยคนจะเต็มแล้วก็
และจึงอยากฝากให้ญาติโยมว่าถ้าทำตนครบถ้วนได้ก็ทำ
ท่านสวดทำนองหลวง บทต่างๆเนี่ยผมพูดก็ขนลุกขึ้นมาเวลาฟังเสียงท่าน
แต่ถ้าไม่สามารถทำตามตนครบถ้วนได้ไม่บาปครับอาจารย์
อันนี้ไม่ได้พูดว่า มาที่วัดแล้วอวย ท่านสวดมนต์เพราะ
ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเครียด
อักขระที่ท่านเขียน เลขยันต์
นี่คือสิ่งที่อยาก อยากอยากอยากญาติโยมพุทธทาส
เป็นเพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคัดลอกภาษาขอม
กลับมาที่เพลงนี้ ผมมี
ที่สมัยแต่ก่อนเนี่ยจะมีคำสอน
สิ่งที่อยากจะให้ญาติโยม
ไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่
คิดให้ได้ ครับ
อยู่ในหนังสือที่แบบ
ทำให้ได้เหมือนเพลงนี้
เก่าแก่มาก
ลองไปทำได้
โดยที่คนไทยหรือว่าพระไทยเนี่ยไม่มีความรู้แต่ท่านมี
นะมั่นใจตั้งใจว่า
เพราะท่าน
จะไม่รัก
เป็นลูกศิษย์ของ
พระพุทธเจ้า
ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาอีกทอดหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ก้าวล่วงไปตรงนั้น
คือไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคืออะไร
นอกจากว่าท่านจะเป็นคนพูดเอง
ไม่รู้ว่าศาสนาคืออะไร
นะครับคือท่านมีความสามารถฉะนั้นเนี่ยเวลามีอะไรที่
แต่พอมาฟังคุย มาฟังธรรมะ โอ้โหก็
เอ่อเป็นพิเศษเนี่ย
รู้นะ นะครับ
ในการเขียนอักขระลงในผ้ายัน
ชีวิตของเรา อยากกราบอยากไหว้
ลงในอะไรต่างๆ
อยากสนใจ
ท่านก็จะเป็น
นะครับเลือดในการสื่อไปธรรมะกับการธรรมะ
ผู้หนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาขอมแหละใน เมืองไทยนี้
โอ้โหมุมมองนี้เป็นมุมมอง
ฉะนั้นเนี่ย พอผมมองว่า
สามารถ
พอมันเกิดกระแสสังคมมาเยอะๆในใจผมอะ
อยากกราบ อยากให้เป็นอย่างนี้
จากที่ธรรมดาผมก็จะเริ่มเอะแล้วว่า
ก็ทำเป็นตัวอย่างนี้
อ้าวแล้วทำไม
พระพุทธเจ้าธรรมะ
ในทุกวงการเนี่ย
ท่านเที่ยวรำพันถึงภูเขานั้น
ชื่นชมหมูเด้งได้
มั่นหมายพุทโธพุทโธพุทโธไปวัน
ทำไมพอเห็นน้องแล้วปุ๊บยิ้มได้หัวเราะได้ ในวงการพระเนี่ยซึ่ง
เห็นไหมครับเดินเดินมองแต่นึกถึงพระพุทธเจ้า
ท่านก็ไม่ได้มีดำริที่จะสร้างหรอกนะเพียงแต่ว่า อ่ะ
นั่นแหละ
เมตตาตามที่
ต้องคิดคำถามง่ายได้ไม่ง่ายความเนี่ย
ผู้จัดสร้างอ่ะ นิมนต์ให้ท่านไปหน่อย บางทีเนี่ยน้องหมูเด้งผมมองง่ายๆนะ
เข้าใจง่ายแบบนี้ดีนะ
เอาไปวางไว้หน้ารถ
โอ้
ขับรถไปเห็นน้อง
ดีดี นี่ไงนี่ไง
อาจจะแบบได้สติขึ้นมาอาจจะยิ้มอาจจะหัวเราะเห็นหน้าน้องอาจจะ
นะครับนี่เป็นตั้งใจ อยากรู้อะไรอย่างนี้
มีเรื่องให้ทำให้พูดได้คุยกัน บางทีเราไม่ได้มองไปถึง
ใช่ไหมครับ น้ำใจไม่ตั้งใจของเรานะจริงๆหรือนะ
พระพุทธหรือว่าพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่า ผมว่ามองว่าสายน้ำก็เป็นเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนน่ะ มีหลายสายสายใหญ่สายกลางสายย่อยมีเขื่อนมีแม่น้ำลำคลองมีห้วยหนองคลองบึง
ทำไมครับ
เหมือนกับพี่น่าจะเคยเห็นเวลาแบบ
จะภูเขาเองใจไว้วัน
คนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารมากๆน้ำขุ่น
เพราะเขามารำพัน คำรักมั่นกับฉันสักคำ
บางทีก็ ลงไปอาบไปตักดื่มกินได้
อันนี้อันนี้ไม่ต้องรอคอย
ผมก็มองว่า ส่วนต่างๆไม่มีใครเข้าถึงแก่นได้ทุกคนไม่มีใครบรรลุอรหันต์ได้ทุกคนในในคำพูด
นะครับพระพุทธเจ้า ไม่ต้องรอคอยหรือว่าท่าน ไม่ถูกดีไม่สะดวกดีจำเป็นดีนะครับ
ที่ผมรู้สึกนะ บางทีอาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่
อ่ะง่ายๆอย่าง
ใน
อัมพรแสงแก้ว ผู้สื่อข่าวประจำศูนย์ข่าวพัทยา ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน